เด็กๆครูมิกเลือกไปที่อะไร auto play อันที่2เด็กๆอยากเลือกอันหนึ่งอันที่1ถึงอันที่4ก็ได้แล้วแต่ แต่อันที่4ครูมิกว่ามันไม่เหมือนเพลง Zombie แล้ว rhythm การดีดมันไม่เหมือนใช่ไหมครูมิกเลยเลือกเป็นอันที่2ครูมิกเลยเลือกเป็นอันที่2ส่วนคอร์ดที่2ของบาร์ที่2ก็คือคอร์ด C คอร์ดที่3ก็คือคอร์ด G และคอร์ดที่4คอร์ดส่งเข้าไปหาท่อน verse ท่อน intro โอเคแต่ของเรายังไม่ต้องถึงท่อนโซโล่นะลูก
STEM, STEM, STEM. I wanna be a scientist. STEM, STEM, STEM. I wanna be a technologist. STEM, STEM, STEM. I wanna be an engineer. STEM, STEM, STEM. I wanna be a mathematician. I want